ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ 61 เหลือตัวคนเดียว บ้านหลังน้อย ต่าย เพ็ญพักตร์ สมฉายาสาว 2,000 ปี ไม่คิดแต่งงานใหม่ สมฉายาสาว 2,000 ปี งดทานเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต บ้านหลังน้อย ต่าย เพ็ญพักตร์ ไม่ขอเล่าถึงอดีตสามี หลังเจอมรสุมเกือบทำใจไม่ได้ พาไปย้อนเรื่องราวของนักแสดงตัวแม่ เจ้าของฉายาสาว 2,000 ปี อย่างต่าย เพ็ญพักตร์ แม้ตอนนี้อายุจะเข้าเลข 6 แล้ว แต่เรื่องความสวยยังคงเป็นอมตะ ที่สำคัญถือว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากในวงการบันเทิง และต้องบอกว่าวินาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนักแสดงตัวแม่ เจ้าของฉายาสาว 2,000 ปี อย่างต่าย เพ็ญพักตร์ หรือเพ็ญพักตร์ ศิริกุล วัย 61 ปี ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 40 ปีกันอย่างแน่นอน และยิ่งประวัติบอกเลยว่าไม่ธรรมดา โดยชื่อจริงชื่อเดิมของเธอ ต่าย เพ็ญพักตร์ คือวันเพ็ญเขื่อนแก้ว และเริ่มต้นก้าวแรกในวงการบันเทิง ด้วยตำแหน่งชนะเลิศการประกวด นางงามตุ๊กตาทอง ปี 2519 โดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการค้นหาคนใหม่เข้าสู่วงการบันเทิง เรียกว่านักแสดงตัวแม่เจ้าของฉายาสาว 2,000 ปี อย่างต่าย เพ็ญพักตร์ หรือเพ็ญพักตร์ ศิริกุล นั้นมีผลงานการแสดง ทั้งละครและภาพยนตร์ รวมกันแล้วกว่า 200 เรื่อง ยังเคยเป็นศิลปินและมีผลงานเพลงออกมาถึง 2 อัลบั้ม คืออัลบั้มที่ 1 ฉันเลยโอเค ปี 2535 และอัลบั้มที่ 2 กุหลาบดำ ปี 2537 ภายใต้สังกัด GMM Grammy รวมไปถึงรางวัลอีกมากมายหลายเวที เป็นเครื่องการันตีว่าต่าย เพ็ญพักตร์ เป็นนักแสดงตัวแม่ เพ็ญพักตร์ ศิริกุลสาวงามจากเชียงใหม่ การันตีความงามจากการเป็นนางงามเชียงใหม่ ในตำนานที่มีความสวยมากที่สุดในยุคนั้น ย้อนอดีตความทรงจำ ความงามและความมีเสน่ห์ชวนใจเพียงไร แต่ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอนั้นจะโชคร้ายเอามากๆ ในเรื่องของความรัก นับตั้งแต่ที่ยอมอยู่กินฉันสามีภรรยากับอดีตนักร้องหนุ่มรูปหล่อ สามารถบริบูรณ์เวช จนมีพยานรักด้วยกันนั้น ใครอาจจะจำได้หรือลืมไปแล้ว ลูกชายหนึ่งคนคือ โตน รามบุตร บริบูรณ์เวช นอกจากมาเผยชีวิตการทำงาน เป็นคนบันเทิง อยู่ในวงการแบบยาวนานคนหนึ่ง แถมมีงานตลอด ส่วนหนึ่งเป็นเพราะวินัยในการทำงานดีเยี่ยม ทำให้ไม่มีปัญหาในการทำงานประมาณ 40 ปีในวงการบันเทิง ไม่สร้างภาระให้คนร่วมงาน ส่วนชีวิตที่บ้านไม่จ้างแม่บ้าน โดยทำงานบ้านเองมาเป็นปี ทั้งยังซ่อมของในบ้านเอง แบบไม่ต้องพึ่งพาช่างอีกด้วย ลูกชายเขาไม่ชอบเปิดเผยตัว ไม่ชอบให้ใครรู้ด้วยว่าเป็นลูกต่าย เพ็ญพักตร์ เขาบอกว่าโดนมองมาตลอดเวลา ไม่เป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก True Store Media ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ